พิกัดอยู่บ้านตะเคียนทองนะครับตำบลหลงตะเคียนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาโอเคครับแม่พี่น้อง
เอาหวานเถอะ
บัตรหกสิบบาทครับ อ่า
สามขีดสามขีดแจ๊ะ
ปอด แม่ อ้วนดีปลาคอไหม มาแล้วแม่ <laughs> ได้แล้วคุ้มตั้งบักโดนโอ้ ตัวน้อยๆพระท่านนะ
เวียดบอกหวานหวานเลยเวียดบอก เออเอาเดี๋ยวหวานก่อนเดี๋ยวก็มาหาเรา หวานเลยเถอะ
ขาวปลาขาว
เออเดี๋ยวมาหาเราจะไม่หวานหรอก ฟ้าผม
โอ้
ปลาขาวปลาขาว โอ้ยโคตรลึกเลยอีก
เอ้าจะคนหลายจนนึกเด็กยังบอกอยู่เนาะ
ไอ้แกยินมันหนุ่มพอดีเลยหนุ่มยศลง
ผมมันหากินเย็นเย็นกูยังไม่ธรรมดาไอ้เนาะ ช่วงมันพุทธผมต่อก็ขอนเนี่ยนั่นเคยเคยกันอยู่ทางนั้น ต่อตะขอนหลายทางนั้น
ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศนะครับตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีตอน
ไปทางนู้นเลยหนู
สายๆจังไงครับผมเก้าโมงกว่าครับ พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่ง อ่าการบ้านแหครับผม
การจับปลา
การเก็บบัตรจับปลาลงแหนะครับบัตรแหหกสิบบาทครับผมสวิงยี่สิบบาทครับ คนก็หลายอยู่ครับผมกำลังวานกันนะครับ นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งปลาใหญ่เด้อมื้อนี้
หวานตัว มาทางอีกหนึ่งหวานตัว
คาดว่า โอ้ยพุ่น <laughs> ชะโดชะโดทางแหขาดแล้ว
อันนี้ ดังไหน
นู่นครับนู่น
ดังสีเขียวนี่
นู่นนู่นครับเสหมวกนะ
เออสีเขียว
ชะโดทางแหขาดแล้วครับพี่น้อง
โดดเลยนี่
โดดเลยครับ คาดว่าปลาสิหลายเติบครับดังเบื้องจากการมันขึ้นมันบ่อนเนาะครับพี่น้อง พิกัดอยู่บ้านตะเคียนทองนะครับ ตำบลหลงตะเคียนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับ
เอาหวานเถอะ หวานเลยไม่หวานไม่กินเราไปหาแกหรอก
บัตรแห่หกสิบบาท
หวานบ่บอนหรอก
สวิงยี่สิบบาทครับผม
<laughs>
มาลุ้นปลาเงี้ยน้ำกันครับผม
ก็บอกแกบ่หวานบ่บอนเด้
ปลาตื่นแห่แล้วบหันบ้อนบุ้มบ้ามบุ้มบ้าม
นั่นดูดูว่าลงกัน นั่นมีเรื่องกันยองยองตัวมัน
ครับครับ เบิ้งผู้ใดจะปลาตัวเงี้ยขึ้น ปูหนึ่งผุนเสียนแก้ว ครับ
ว่าแต่ยิงเท้ามากกับเหยียบน้ำเนาะ
อืมถึงว่าอะไรใส่
คนก็หลายอยู่ครับพี่น้อง
สายบ่พอป่า
รุ่นปลาเงี้ยน้ำกันเด้อครับพี่น้องเขาเบิ้งคลิปนี้ก็ตุ๊ต๊ะพาลุยฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามทั้งช่องเพจ
ทดสอบ มาแล้ววะว่าหวานหนึ่งปลาใหญ่เลยมายังไม่ได้หวานสักทีเนาะ
ตุ๊ต๊ะพาลุยแล้วก็ YouTube นะครับชื่อเดียวกันนะครับตุตะพาลุย
เออเหลี่ยมมือกันเนาะ
เดี๋ยวมือกันลงไปเลย
เทียมเทียม ดู เหยียบแหเหยียบตีนแหออมก่อน
โดนี่นี่นะตีนนี่
เหยียบตีนแหก็ออมก่อนเราก็จับเอา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
แหก็ แหก็มันเหยียบข้าวไว้ก่อนเหยียบตีนแหออมไว้ก่อน พุ่งปวดเร็วเลยดิ ตอนนะกูว่า
เออโดนี่
แต่จะดูมันดองบนแล้ว
โดนี่
นั่น
ใหญ่เนาะ ใหญ่ไหม ทำไมมัน
มันดองบนแล้วแต่ว่าไปไปจะดูมันดองบนแต่มึงหยกแหมันดองแล้ว
ทำไมมันตัวตัวตัวใหญ่จนทำไมมันคาย
<laughs>
อะไรอย่าง
ไปชอนมักอย่างเดียว
ครับ
ไม่เห็นดองเนาะ
โอ้
ปลาชะโดลาย ติดแห
เห็นดองเหรอ
จับจับกินหัวแหลมปิดอยู่
ปลาชะโดติดแหสองเซน
เดี๋ยวหน่อย
ตัวหน่อย
ขาดนะ
ไปต่อชุด
ขาดซะ
<laughs> ขาดซาติ
มันมุนใจนะเว้ย
โอ้ย
โอ้ปลาช่อนแล้วเนาะคุณคงจะมาแล้วเว้ย
โอ้
ไหนไหน
โดหน่อย
หัวแหลมปิด
ว่า
เจ้า
เราจะว่ามาดูมันหัวแหลมไหม
เจ้าตัวปลาช่อนนี่เงียบหินเทียแล้วเนาะมึงเนี่ย
เบิ่งปลาขอเบิ่งปลาชะโดนะครับ ปลาชะโดหัวแหลม
อะไรครับ
ดูเหลี่ยม
นี่ครับผม ติดแหสองเซน ได้แล้วคุ้มตั้งบักโดนโอ้ ตัวน้อยๆพระท่านนะ ใส่งามใส่งามขอเบิ้งน้ำจากบาทนี่ครับ โอ้ตัวนี้ว่าตัวบ้านวะ คอไม่แต่บักใหญ่ๆเลยครับฟังนี่ มีแตะบักเอฟเอฟ ฟังพี่รวมกันด้วยเป็น เครื่องลอยโลเราตีพูนาพี่น้อง สี่ตัวหาตัวกับตัวเมื่อกี้ ไม่ <laughs> โอ้ ได้การเลยครับนี่ตัวใหญ่ๆ บ้านแหหมานเลย มีแตะบักโลเลยครับ ถึงเบ็ดซ้ำใดซ้ำหนึ่งไปอยู่เด้นี่รุ่นนี้ เออฟังพุ่นกับพ่อฟังพุ่นพี่น้อง มีต้องห้องน้ำปลาแล้วครับทางออกจากแหไปแล้วมันจะมาพี่เราบ่เนี่ย
ผมประกาศ <laughs> โอ้สนุกคัก
ปลาขาดแห
มานี่ก็ตามหลังไอ้เกี่ยวไปคืน
โอเคตามหลัง ตามตามหลังตามหลังนี่แหละครับ ตัวบักไงเลยเพื่อน จุกย้อนเหรอ บัตรหกสิบบาทนะครับพี่น้อง ป้าตัวไหนตัวมันทีเดียว ป้า ฝีมือครับฝีมือฝีมือ ไปรุ่นตัวต่อไปครับผม
อยากเดี๋ยวอยากไปหายา
นี่ครับเมื่อกี้ บอลอยู่เมืองนี้ครับ
บูคือเคย
นับแต้มไปถ่าเลยเนี่ยนั่นเดียวไปยังไงนะ
โอ้ปลาจุก
ประสูบ
คนนั้นจะบอลเฮ้ยแก้ว
ตาขึ้นงามครับตัวนี้
ปลาจุกปลาจุก
หูมาเลยเฮ้ย
เราเบิ่งตัวนี้ครับเราเบิ่งตัวนี้ หน้าเราได้หลายตัวแล้วครับ ขึ้นจ่อๆเลยเว้ย
หน่อยทำนั่นแล้วน้องหวานปาด
ครับพี่น้อง ที่มันบ้านขึ้นตัวหน้าผมนี่ครับ บ่หัน หน้าพนลงไปงมทางแหครับมันจะเอาแหมันจะเอาแหมันจะเอาแหดังนี่ บ้านความไว้ครับตัวตัวใหญ่แห้งครับตัวนี้
ก็บ่หอดดอกคือกัน
ครับ อยู่ต่อหน้าเลยครับ ปลาตัวนี้มันอยากเข้ากล้อง ปลาตัวนี้มันอยากเข้ากล้องครับผม ต้องคุมไว้นะครับ
ตั้งขางรถเลยไหม เห็นหางนี่จ้ามา
คอกับปลาทู
สองขางนี่
เอาความไว้ความไว้
เอาไล่มานี่ไล่คือพ่อรถ
บ่กล้าเอา สอดทั้งสองดางดอก
บอลขึ้นนี่ ตัวนี้
คุ้มแล้วครับพี่น้องคุ้มแล้ว
ตัวนี้บ่ยาก
สอดไว้ปานนี้บ่ขาดดอก
บ่มีขาด
ยกเว้นตาอันออกจากแหเราเห็นหลุดมือเขาละ
เออนั่นล่ะมองเราจะคิดนะ อายุนี่หันนี่จังได๋ก็ตมา
มาแล้วมา <laughs> งัดขึ้นงัดขึ้นเลย
สองขาสามขา
โอ้โห ปาด สมเด็กหน่อยเอารถ โอ้ย เอาอ้วนดีอะปลาคอไหม มาหาหมูแล้วมาหาหมูแล้วพี่หมูมันนะ
ขาย ไปดีคือยางยางยางเลยก็ขาย
เอ อ
มันมากที่ยางเอาไว้ ปลาไปพุ่นไม่ถึงมันปลาไปพุ่นน้ำ
เฮ้ยเงี้ยก็มูอีก มาหลังหมูเงี้ยก็มูอีก
หางก็คือหางก็
ปาด
โอ้ยยายหางที่ไปไหนแล้วก็หวงก็หนีกว่า
เก็บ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 บาทเท่าเนี่ย โอ้ มา
สามขีดสามขีดแตะแตะแตะ
ปาด หมดหลองัดขึ้นแล้วต้องนำไปเบิ่งในถุงก่อนนำไปเบิ่งในถุง ปิดคลิปครับปิดคลิปพอดีนำไปเบิ่งในถุง นี่แค่ตัวอย่างครับ ตัวอย่างเข้ากล่อง ปนาทั้งพุ่นกับเฮบึมบึมอยู่แม่
มีแต่น้
ตะน้ำตี แบบนี้ออกก่อน ปลามันก็ตายเบิดปีนั่นแหล้วมันมาหาแต่คนบ้านแหแตกๆวันแหมันหมานเนาะ
ำน้ำออกก่อน
<laughs> เอาแตะน้ำบอกเด้อ แต่เบิ่งนี่หนีได้อครับพี่น้อง ก็ชลากันไปกับคลิปนี้แหล้วครับเบิ่งในถุงน้ำครับ เสียนแก้วครับ
อืม
เสลาตัวปลานั้นมีบ่ดอก
นั่นเลย
แม่ <laughs> พี่น้อง โอ้ จับถุงไหนๆก็
จับสองตีอ่ะ
มันเห็นโอ้นบ่เห็นว่ะ ยันบังนะ
อืม
โอเคครับแม่พี่น้อง
อืม
บัตรหกสิบบาทครับ เส้นแก้วเส้นอันดับหนึ่งของบ้านไผ่บ้านหนอง <laughs> ยี่สิบโลบ่อยู่ดอกเนี่ย
อันดับหนึ่ง
คุ้มปะครับผม
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มหลายเดียว
คุ้ม
ป๊าด ผมเป็นหน่อยๆพี่น้องเอ้ยครับผม ผู้ใดอยากเบิ่งปลาเบิ่งน้องพี่นะครับ พุ่นพุ่นพุ่นทั้งพุ่นแม่พุ่น พุ่น
อ่าปลาบอด
โอเคครับผมพอกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มานทุกคนอยู่ครับพี่น้องมานมานมาน